โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ Server UltimateZ นะครับทุกคน ก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ บอกเลยครับผมว่าเป็นแนวของ rare นะครับพันไอ้ห้าสิบนะฮะถึงพันห้าทุกคนนี่ครับดูของเลยครับผมตามนี้ทุกคนก็จะมีเป็นเซตเก้าสิบนะครับผมร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยแล้วก็พันห้านะครับผมส่วนปืนก็ราคานี้เลยทุกคน บอกเลยครับผมว่าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้มีของแจกเช่นกัน ก็คือถ้าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมรับไปเลยครับผมโปรโมชั่นห้าร้อยบาทฟรีพอแล้วคือวิธีรับก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เข้ามาในลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะผมแล้วก็กดที่ประกาศนะแบบว่าโหลดให้เรียบร้อยสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็เมนไอดีลงกลุ่มนะครับว่าตามผมมาพร้อมแคปภาพลงกลุ่ม รับไปเลยครับผมนะก็โปรห้าร้อยฟรีนะครับอย่าลืมนะครับตามมาปุ๊บลิงก์กลุ่มใต้คลิป สมัครให้เรียบร้อยแล้วก็เมนไอดีในกลุ่มรับไปเลยครับผมโอเค รู้เรื่องส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็มีแบบว่าระบบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อสีแล้วก็ชื่อไทยนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนในเว็บได้เลยนะครับเมื่อเติมถึงนะครับทุกคนตามนี้โอเค ไม่พูดเยอะรีบไปดีกว่า ที่สำคัญรู้สึกว่าเซิร์ฟเนี่ยเนี่ยขวาเอาคนมาทำคลิปมา stream เยอะมากผมเมื่อวานเนี่ยเห็นมีไอเม่นนะครับไอหลังแล้วก็ น้องลาเฟิร์นคนสวยมา stream ทุกคนสามคนนะฮะแต่ผมไม่ได้มาเมื่อวานนะครับก็ผมได้มาวันนี้ก็ โดดเดี่ยวเดียวดายนะคนมันโสดก็เงี้ยแหละ <laughs> มาไม่เป็นไรทุกคนคนเดียวก็เฟียวได้นะผมก็ดูของในคลังก่อนอ่าก็ผมมีเฮ้ยมีพันห้าอยู่โอเคโอเคโอเคมีพันห้าก็ถือว่าแวนได้ทุกคนมาโอ้แต่ของผมน้อยมากเลยว่ะเดี๋ยวขอลองกดของหน้าร้านค้าสิครับว่ากดใส่ของจำนวนได้หรือเปล่านะครับ โอเคจำนวนได้บักหรือไม่มาดูกันบักหรือไม่นะฮะ ไม่บักนะครับก็คือคือสรุปแบบว่าซื้อของใส่จำนวนได้แถมไม่บักนะครับโอเคทุกคนพร้อมลุยพร้อมลุยแล้วก็ผมขาดอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูแม็กก่อนนะ ผมว่ามันตามมาได้ห้าร้อยเพราะเมื่อวานมีคนมี stream ใช่ไหมคน stream ผมว่ามันต้องมี mag snipe ต้องเตรียม mag snipe ไว้เยอะทุกคนเพราะว่าน่าจะเจอห้าร้อยด้วยแหละผมว่านะครับโอเคขอเตรียม mag นี้ไว้เก้าเก้าอ่าห้าร้อยพอห้าร้อยแล้วก็ ไอ้ snipe ห้าร้อยอ่ะผมไม่รู้ใช้ mag อะไรก็เป็น สามศูนย์แปดกับ เอ ดับเบิลยู ไปแล้วกันนะครับผมมั่นใจเท่าไหร่ทุกคนมาจังหวะนี้ก็พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมาอีกยาอีกนิดนึงทุกคน ไปครับผมสบายผมบอกเลยว่ากดซื้อของใส่จำนวนได้นะสบายหน่อยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คนอยู่ไหนกันนะ โอ้มีคนอยู่เซิร์ฟเวอร์ safe zone สามคนนะครับแต่ตอนแรกผมกดมาก่อนเปิดคลิปอะผมเห็นมีหกคนนะครับแสดงว่าถ้าไม่ผิดพลาดถ้ามันไม่แตกก็มันก็อาจจะพักไปแล้วนะคนไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ มีคนให้เกณฑ์อยู่สามคนก็ต้องใส่ครับ แต่เมื่อวานคนนัวมากทุกคนคนยี่สิบกว่าคนสามสิบกว่าคนนะทุกคนเมื่อวานเพราะว่ามีคนมา stream สามคนไง <laughs> พลาดจัดนะผมแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับอุ้ย อะไรอะเจ็ดเคผมไป ไอ ดี เดฟ ทุกคนไม่นึงนะอ่า ไอ ดี ผม ไอ ดี เดฟ เจ็ดเคผมลองกดตัว V โอ้โหตัว V บัฟด้วยงามใส่ละเพราะผมกดตัว V เปลี่ยนของในคลังไงทุกคนงั้นเดี๋ยวขอปรับ ปรับปงปรับปุ่มปรับมุมปรับเมาส์หน่อยละกันนะครับไหนๆก็มาอย่างนี้แล้วนะฮะ มันมาเป็นสไตล์นี้ทุกคนเพราะว่าเราเป็น ไอ ดี Dev ไงเออคือแบบ จำใจ dev อะเออไม่ได้เสพผม dev ธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ ปรับเมาส์นิดนึงนะจะได้บวกพร้อมบวกเพิ่งนะ safe zone นี้เป็น safe zone อะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ยพวกมันไม่มีตัวละครผมเหรอ อ๋อ หรือว่าแสดงว่าไอ้ตามสตรีมเมอร์มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ของเหมือนผมอะไรทุกคนตามสตรีมเมอร์มาผมว่าอ่าไปเลยนะ
จะออกไปดูแบบ
ตามสตรีมเมอร์มาคืออ๋อไอ้เหี้ยไอ้ดีกูเวดีเดฟแล้วกูว่าไม่เนียนละกูสาปลอมชื่อมา
ฮัลโหลครับพี่ยิว
อ่ะรู้ด้วยเจ็ดแม่เอ้ยกูสามาเนียนๆล่องหน
พี่ยิวพี่ยิวล่องหนเหรอครับผมมองไม่เห็นพี่เลย
อ่ะเดี๋ยวก็โดนใส่หรอกกูไม่ล่องหนก็ได้คนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอเข้าใจปะคือมีศักดิ์ศรีพอเข้าใจไหม มีศักดิ์ศรีพอคนคนคนเราอ่ะมีศักดิ์ศรีเหมือนเหมือนโปเลยเหี้ย
พี่ยิวล่องหนเหรอครับ
ใครล่องหนนะใครล่องหนเดี๋ยวทุบพูดใหม่ให้พูดใหม่ให้พูดอีกทีหนึ่ง
ผมมองไม่เห็นพี่ยิวเลย
อ๋อแสดงว่าสรุปคือตามสตรีมเมอร์มาอาจจะไม่ได้ห้าร้อยทุกคนแต่ถ้าตามผมมาได้ห้าร้อยนะครับผมว่าถึงว่ามันไม่มีใครมีสามร้อยเลยเนี่ยตัวละครเนี้ย เออโอเคแสดงว่าตามกูนี่ วี พี สุดละ วันแล้วผมมาดูกันนะครับว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นเซตอะไรกันบ้างตอนนี้นะครับ โอ้โหเฮ้ยแต่มันมีห้าร้อยอ่ะเออ แต่ทำไมไม่ใช่ตัวละครผมวะหรือว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครพิเศษตามสตรีมเมอร์มาได้วะ ไม่รู้ว่ะเออน่าใช่ทุกคนเออ
แอดแอด
กูหมดแล้ว
เว็บฟาร์มฟาร์มได้อะไรอ่ะ
แสดงว่าจะได้ห้าร้อยไม่รู้กูไม่ใช่แอดเย็ดแม่กูตอบยังไงดีเนี่ยกูไม่ใช่แอดเฮ้ย <laughs> เซิร์ฟฟาร์มทำได้อะไรนะครับ
ซึ่งไม่จริง
โอ้แล้วผมมีห้าร้อยแค่เซตเดียวเลยทุกคนมามาห้าร้อยก็ห้าร้อยดีวะมา
เออเล่นเกมแล้ว
เดี๋ยวใช้ให้คุ้มหน่อย มาห้าร้อยก็ห้าร้อยดีครับมาครับมาครับ
เอ๊ะจะยิ้วเปล่าวะไม่ใช่
อยู่ป่าวะโอ้โห รู้หมดนี่คือกูแบบเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อมาเนียนๆคือ
นี่ หีหี
ไม่มีผลอะไรใช่ไหมกูสาเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยคือไม่เนียนเลยใช่ปะฮะ
หีว่าดี หี หีไม่ตอบ
โอ้โหยัดแม่ อุตส่าห์
อะไรเดียว
อุตส่าห์เปลี่ยนชื่อมานะครับ
เออสวัสดีครับพี่ยิว
รู้เยอะรู้เยอะ
ไหนพี่วะ
ทีเรื่องนี้มึงรู้เยอะ
พี่ยิวครับสวัสดีครับ
รู้เยอะ
ไอตัวสามร้อยเนี่ยนะ
ใช่
สามร้อย
ได้พี่ยิว
สรุปคือตัวละครกูกากกับตัวละครคนตันสตรีมเหรอ
เออตัวเดฟมันเลยว่ะเยสแค่
ตัว dev กูไม่อยาก dev หรอกแอดมิน dev มา
พี่ยิวครับเก็บพลังวิญญาณของผมนะครับผมกลัวครับ
กูก็ไม่รู้ว่าเป็น dev เหมือนกันนะโอ้โหทุกคน ไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟอื่นเปล่าไปเซิร์ฟอื่นเปล่าไปเซิร์ฟอื่นเปล่า
พี่อยู่ครับ ยังจะกินนาอุ้ยเดี๋ยวเส้นยาวยาวยาว
เฮ้ยเฮ้ยมันห้าว่ะทุกคน มันกดเต้นได้ดูคนเซิร์ฟนี้
ผมเล่นตัวเดฟแล้วคนเยสเยสเต้นเย
มาดิ มาดิมาดิโอ้โหก็มาดิครับมานะมาเซฟเลยปะล่ะมามาเซฟเลยปะล่ะเอาล่ะ
สเย ส เต้น
โอ้ยมันมันขี่ค้างไม่ได้ดีกว่าต้องขี่กิโลเมตรนะครับ เห็นไหม
กิโลลาบไอ้เจ้าเล่นเล่นพันแล้วหรอ
โอ้โห
เป็นพันก็เกินไปแล้ว
พวกมึงลุมมาเหรอโอ้โห
นะพัน
มาดิสู้ดิวะ โอ้โห
ล่าใครกันแน่เลย
ไอ้เจ็ดแม่วับวับเจ็ดเท่เผื่อวับโทษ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 แม่งผมจะกดตัววีกดเปิดค้างแล้วแบบว่าสับกระสุนไวไงทุกคน โอ้โหเจ็บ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 มันก็เจ็บเหมือนกันทุกคนมันต่างคนต่างเจ็บบอกแค่นั้นแหละต่างคนต่างเจ็บนะฮะ มาดิมาดิวะย้ายไปปั๊มด้วยมามาดิ ผมว่าใช้เด็กดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันมันปั๊มยาช้ามากแล้วแบบว่ามันหายเร็วทุกคนห้าร้อยอ่ะ อุ้ยด้านหลังด้านหลังเข้าหลังเจ็ดเก้เข้าหลัง ไม่มีคนมาช่วยกูเหรอมีไหมมีไหมมีสักคนไหมที่มาช่วยผม
ยิงใครเนี่ยเอาใครเนี่ยงง
ยิงพี่ยิวหน่อยเฮ้ยพี่ยิวเดินเป็นผ้าเนี่ยฮัลโหล
เดินเป็นผ่าน ว่าเป็นผ่านให้กูเป็นผ่านก็ดีเหมือนกันนะอ้อแตกเลยแม่หน้าเซฟโอ้โหทุกคน
พี่ยิวแตก
ไม่ไหวผมว่าใช้เด็กดีกว่าทุกคนผมขอรีวิวเลยว่า เด็กดีกว่าเม็ดคิดจะไปใช้เลยแม่เพราะว่ามันถ้าเซตใหญ่อะเออแต่ผมว่าถ้าเซตเล็กๆก็ได้อยู่แต่ว่าเซตใหญ่คือแบบ มันปั๊มเดียวเต็มแต่มัน delay นานทุกคนแล้วยิ่งโดนลุมเงี้ยเออเอาเด็กดีกว่าเพราะว่ามันควรปั๊มตั้งแต่ครึ่งหลอดอะประมาณ ต่ำกว่าครึ่งหลอดนิดนึงคือปั๊มเลยอะไม่ต้องรอถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเพราะว่าแม่งแบบว่ายังไงอะเขาเรียกว่าอะไรวะ ตึงไปเย็ดแม่คือแบบโอ้โหเซตมันแรงอะห้าร้อยอะมีเด็กเล่นห้าร้อยกันวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่านะห้าร้อยกูหมดละกูเล่นอะไรเดี๋ยวมันดีเนี่ยเออ จะพันห้าเล่นมันห้ามันก็ไม่กล้าออกเออกูจะเอาไงเดี๋ยววะเนี่ยเย็ดแม่แอดมินให้กูมาแค่เซตเดียวด้วยทุกคนทำไงเดี๋ยววะเนี่ย
ไปยิวพาเอาที่ไปยิว
โอ้ยเฮีย อายุโอเคก็มาฟรีไฟป่ะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยใครล่องหนวะ
กูเนี่ยทำไมเฮ้ยกูร้องหนทำไมวะ
ไอ้เหี้ยไม่เล่นน้องหนละ
กูร้องหนทำไมวะเฮ้ยแล้วมึง
เหี้ยไม่เล่นล่องหนละ
มึงจะทำไมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิด God mode ใส่แม่งเดี๋ยวผมอ่าเซตกูหมดแล้วแอดมินให้มาแค่เซตเดียวโอ้โหไม่มันเลยอ่ะอดได้มันเลยทุกคน
เหี้ยมันนี่วะ
จะขออีกเซตนึงก็ทำไงเดียววะเนี่ย
ไหวอะเปล่าป๋า
ไหวหรือเปล่าป่ากูมีวิธีทุกคนผมมีวิธี การที่จะตกตกปลาตกเหยื่อเนี่ยมันต้องแบบ แกล้งสู้ไม่ได้ทุกคนเราจะแบบเปิด God มันต้องเหลี่ยมเลยว่ะคือมันไม่ไหวครับคือแบบมันลุมมาทุกคนจริง ส่วนบังเกอร์ใหญ่ที่ผมว่าโอเคอยู่ใช้งานได้บังเกอร์ใหญ่ใช้งานได้นะครับ จัดของแป๊บนึงรอกูแป๊บแค่ว่ามึงรอกูแป๊บนะฮะส่วนแม็กปืนอันนี้อ่า มันคือ วี เอส Sabo ใช่ไหมร้อยห้าสิบโอเค มันคงจะงงว่าเรามาเล่นร้อยห้าสิบแต่ผมจะเก็บแบบว่าให้สมจริงคือแบบว่าในการที่เราจะแบบ warp หนีแบบว่าแกล้งเราแบบว่าเหมือนเราจะเจ็บอะแต่เราไม่เจ็บนะทุกคน มาทุกคนเอ้ยผมก็ใส่เซตนี้รอเลยได้นี่หว่าเออโกคูเนี่ยใส่รอเลยก็ได้พันห้ามากูใส่พันห้าแล้วบอกเลยว่ากูใส่พันห้าพี่ว่าไงอะเออจริง ผมที่จะเติมเซตนี้นี่ตี ตีกัน ตีตีตีหม้อได้รอบหนึ่งนะทุกคนจริงนะครับมาผมจะทำการเกียร์ในการเปิด God Mode นะฮะแล้วก็ทำการแบบ warp โชว์แบบ warp ล่อตีนมัน warp ล่อตีนนะครับ warp ล่อตีนมันทุกคนมานะฮะ มัน
โอ้โหไม่เล่นวาร์ปไปไหนนะ
มันยิง auto ไม่ได้ทุกคนเอ้ยเอ้ยรอรอซื้อมารอซื้อมารอซื้อมามา ผมปิด God Mode เลยแล้วกันทุกคน มาอยากแตกมันแหละคือคืออยากแตกมันแหละรอบมาไกลขนาดนี้คือมันต้องโดนบ้างแหละจริงๆ
พี่ยิวอยู่ไหนอะครับ ฮัลโหลพี่ยิวหายไปไหนวะน้อง
นี่ครับโอ้โห
นี่ไงกูเจอแล้ว
เจอแล้วมันก็มาดิครับก็มาดิครับ
ตรงนี้แน่นอนเลย
ก็มาดิครับ
ที่กูเห็นวาร์ปอยู่อะ
มาดิมาดิไอสัตว์หนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะลุมกัวลุมกัว
ตีมาตีมาตีมา
ลุมกัวลุมกัวมึงลุมกัว
พัน
มึงเกินไปมึงลุมกัวเอาดิลุมกูดิ
เวียนพันฮัลโหลเวียนพันโอ้ยมืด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 โอ้ยมืด
มาดิ ยิงกันเองมืดไม่ได้ยิงกันเลยเฮ้ย
ตีกูมาดิตีกูมา
มึงก็จัดตี้ดิครับน้องๆ
ไอ้ยไม่สนใจผมเอ้ยซาโบแตกทุกคน
ก็ลุมกันลุมพัน
เอามาใส่
โอ้เวียนพันเวียนพัน
อะไรอ่ะ เอาปืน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 กูมีปืนเล่นกูมีปืนเล่นขอปืน อุ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บเจ็บอยู่นะทุกคน
จะแตกจะแตกจะแตก
บอกลุมพันแล้วไม่ตีเหี้ยอะไรเอ้ย
จะแตกจะแตก ผมว่ามาจุกได้สบายทุกคนแค่มุดหัวน่ะแค่มุดหัวน่ะแค่มุดหัวน่ะ
แตกนะแตกนะแตกนะ
มาดิจะแตกก็แตก แตกใครแตกอะใครแตกพูดใหม่ให้พูดใหม่พูดใหม่ใครแตกใครแตกพูดใหม่ให้พูดใหม่ใครแตกใครแตกพูดใหม่ให้พูดใหม่โอ้โหปืน เบ็ดแม่ตัวมาหายทุกคนหาตัวพันก่อน โอ้โหไม่อยากเล่นหรอกนะคือแบบของมันหมดไอ้น้องเข้าใจว่าพี่ไม่อยากโกงหรอกแต่คือของพี่หมดอะเออมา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 
เออพันยังไง
มามาดิมาดิมาดิ ปืนพันแรงก็ไม่ใช่ปืนพัน
ตีตีบ่อยตี
เอ้ยปืนปืนพันแต่ใช่พันห้าเว้ยไม่ตีทุกคนโง่โง่
ไว้จับตีตีมาเร็วๆตีวันนี้
ตอนแรกมันยิงเองทุกคนมาปล่อยผมไม่ไม่ผมแตกกันจริงมาดิ แต่ต้องนิ่งทุกคนแม่งคือคือไม่มีพี่ก็แบบเล่นเซตพันห้าหรอกน้องแต่คือแบบเขาไงพันห้าพี่ว่าไงคือแบบพี่ไม่มีพันไง
กำลังกล้าหาญเลย
พี่ไม่มีห้าร้อยแล้วเข้าใจปะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บดูดิ
เออไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ห้าร้อยยี่ผมก็เข้าอยู่ทุกคนแต่บอกเลยว่า
เออเร็วๆ
ถ้าสองหนึ่งมันยังพอจุกได้อยู่นะครับสบาย
รู้เรื่องกำลังไปเนี่ย
นี่ขนาดผมไม่มาโคนะทุกคนถ้ามาโคนี่
เดี๋ยวต้อง ยัดก่อน
พี่กูจะตาย
อยู่อยู่อยู่ยาวนะครับ
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
แต่ผมคิดว่าตัวละครมิคุน่าจะดีกว่าเพราะเมื่อวานผมเห็นสตรีมเมอร์มาเล่นอ่ะไอพวกไอไอหลังเล่นอ่ะ
ครับตี้ครับตี้เหรอ
มันเล่นตัวละครมิคุทุกคนแสดงว่าตัวละครมิคุดีสุดนะครับแต่คือตามผม
ไปทางนู้นนี้
ไหนพี่ยิววะ
มาเหมือนจะเหมือนจะไม่ได้มิคุนะได้แค่เซตห้าร้อยนะหรือเปล่าวะ
เนี่ยข้างในเนี่ย
หรือหรือตัวละครเหมือนกันก็ไม่รู้ลองต้องลอง
จัดดิจัด
พวกมันรวยห้าร้อยจังวะเฮ้ย เมื่อวานเมื่อวานพวกมึงยิงสตรีมเมอร์เยอะอะไรสัตว์หรือยังไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหทุกคนจะแตกว่ะทุกคนจะแตกว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้รุดรุดเกือบแตก
มืดมืดไปเลยดิ
อุ้ย แม่จริง มันต้องจุไม่จุคือแตกบอกเลยว่าไม่จุคือแตกไม่ไม่ผมมีผมมี
จัดดิจัดดิ
skill ผมมีมี skill skill ที่ผมเอามาอยู่ skill อ่าเดินชมจันทร์ของซันจิทุกคน
จัดดิจัดดิ
อยากรู้เป็น skill ไหน
มึงเข้ามาดิครับน้องๆในเต็นท์ครับกูจะแตกแล้วเนี่ยฮัลโหล
ปึ๊บนี่นี่ มาดิเดินชมจันทร์อ่ะโอ้โหทุกคนสี่โอ้โห
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
สี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งบอกเลยว่าห้าหนึ่งคนในเซิร์ฟมีหกคนทุกคน เจ็ดแม่ ต้องเดินชมจันทร์
ไปไหนแล้ววะ
ต้องเดินชมจันทร์ว่า
โอ้เหลือเกินไอ้สัส โอ้โหกูจะแตก ยุบยุบยุบวัด
ว่ามันต้องเดินชมจันทร์แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเซตใหญ่ๆอ่ะ ดี เอ็กซ์ มันโอเคกว่า เมดคิดมันไม่ทันกินอ่ะ
ไอ้เข้าไปเข้าไปเลยกูอยู่ข้างนอกกูบอกเลย
เก่งนักนะมึงอ่ะฮะ
จริง
เอาไม่ลงเลยนี่
เที่ยวเกิน
เฮ้ยตามมันก็ไม่ติดเจ็ดแม่แย่ละแย่ละ
เวอร์เวอร์จัด
แย่ละแย่ละ
เปิดเดฟวะเนี่ยฮัลโหล
โอ้ลองกดเดฟลองกดเดฟครับมีสักสี่พอ
เปิดก๊อตปะเนี่ยเปิดก๊อตปะเนี่ย
กูจะไม่เด็ดวัดกูจะวิ่งชม
อ่ะ
พากูเล่น
จันทร์
เอาเอาเอาดูตั้งดิสัตว์ดูตั้งดิ
เที่ยเลย
เอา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 
โอ้โหทุกคน
ขีดดิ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 
ห้าดึง เดินชมจันทร์ปุ๊บมาล่ะเดินชมจันทร์ต้องเรียบเลยว่ะ
ขีดดิขีดดิโอ้ยเหี้ยออกไปได้ยังไงอะ
แตกดึง
ได้วะ
มาดิกูมีเซตห้าแล้วนะพันห้าเล่นพันห้าเอ้ยห้าร้อยไม่ห้าร้อยพันห้า โอ้โหทุกคนดูดิ
เมื่อกี้ขาด
เจ็ดแม่ แต่พันห้าก็ถึกถือว่าถึกทุกคนเพราะว่าอันนี้ห้าร้อยลุมผมนะครับ
ยิงมันดิ
จะบอกเลยว่าพันห้านี่ต่างกว่าห้าร้อยเยอะนะครับจริงๆ
ยิงปาก
ดูดินี่โดนลุมห้าหนึ่งนะครับ โหนี่ขนาดไม่มาโคนะครับเนี่ย ตัวละครผมเอามีคนค้าง
แค่
เรียบร้อยฮะ
หน้ามืดกูอะโดนทุกคนอะ
เออของเอาเฮ้ยของกูเฮ้ยอายุโอเคไอไอตัวปากแซบนี่หว่าตรงนี้เอาดิปากแซบปากมึงมาดิโอ้โหโคตรโกงต้องบอกเลยว่าพันห้าโกงมากนะครับก็
เออ
โปรโมชั่นนี้แจกถ้าโปรโมชั่นหน้าเนี่ยใครมีพันห้าก็เก็บเก็บตังค์เติมนะครับทุกคนอย่าไปตีกะหรี่เลยเอาเติมดีกว่าทุกคน
ตายอ่ะ
อืมโอ้โหแม่ง
พี่แกก็ถึกเกิน
ไม่ถึงครับไม่ได้ไม่ได้ร้องอย่าร้องมันก่อนนะฮะพี่พี่แค่เดินชมจันทร์อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เริ่มหมดหลอดทุกคนเกือบแตกไอ้ที่เริ่มหมดหลอดเมื่อกี้โอ้
เด็กลุกไอ้เหี้ย
พี่ยูก็ถึกเกิน
โห อยากว่าไอ้นี่ถึกกว่าไอ้ที่นี่ถึกกว่าโอเค ไม่ละไม่ละไม่หยุดไม่หย่อนมาไม่พักเอ็ดแม่ อันนี้มันจุกไปไอ้นี่มันมือปืนมีนายนะทุกคนไอ้ที่นี่มันมือปืนมีนาย เอ้ามาดิ คนนี้เจ็บคนนี้เจ็บอันนี้สกัดเอาสกัดเอาละสิบก่อนละสิบละสิบ พวกมึงรวยห้าร้อยหรอประมาณไม่พักเลยจริงถามจริงไอ้เหี้ย
ไปช่วยกูดิไอ้เหี้ย
มันชิวดิ เพื่อนมึงทิ้งมึงแล้วบอกแค่นั้นแหละเพื่อนมึงทิ้งมึงแล้วอ้าวกูเดินชมจันทร์ได้เหรอ เดินชมจันทร์มาดิ มาดิเดินชมจันทร์แม่งงงง
ช่วยกูดิเพื่อนกูไม่ไหว
<laughs> โอ้ยวันนี้คันตาคันตา
เฮ้ยยิวยิว
อ่าไม่ต้องเรียกกูไอยูไม่ต้อง
แม็กจะหมดไอ้นายหี
ไม่ต้องเรียกกูไม่ต้องเรียกกูเดินชมจันทร์ด้วยเอา
แป๊บแป๊บแป๊บแม็กหมดแม็กหมด
อะไรสมรภูมิเราเฮ้ย โหมาดิครับให้มันรอดไปคนหนึ่งมาทุกคนแต่มันได้ของไปเยอะคนนะไอ้เหี้ยน่ะมาเกื้อมาโคด้วยทุกคน อ่ะแล้วมึงไม่เข้า safe อ่ะอยากวัดไอ้ที่อยากวัดโง่โง่นะมาดิ ไอ้สัตว์มึงอยู่ได้ไอ้ที่มันปักมันปักดีผมไว้ทุกคนผมผมแค้นมากเลยนะไอ้ที่มันปักดีกูไว้ไอ้สัตว์มันปักดีเหรอ ปักดีเหรอไอ้สัตว์แต่ที่มัน รู้สึกว่าในแก๊งมันไอ้ที่นี่มันฟิวสุดละ
ถึกเกิน
โอ้โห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 มาละว่ามันทำไมมึงกล้า กูว่าละ ว่าทำไมมันถึงกล้ากูว่าแล้ว บอลลองลองแบบมาดึงเป็นนะ น้องวิ่งไม่ต้องซื้อเลยกูว่าผมต้องพยายามเดินเดินก่อนอย่าเพิ่งวิ่งโอ้โหเดินชมจันทร์เดินชมจันทร์โอ้โห
จะวาร์ป
ไม่ใช่วาร์ปพี่เดินชมจันทร์ไอ้น้องโอ้โหพูดตรงว่าถ้าผมไม่มีเดฟผมตายทุกคนอันนี้ผมเดินชมจันทร์แบบแบบว่าวาร์ปอะต้องกดตัววาร์ปอะ ดูดิ คือห้าร้อยมึงเยอะเนาะ อุ้ยปืนปืนห้าสิบแม่มึงอยากไปแล้ววะกูพันห้าแม่งเอาห้าสิบยิงทุกคน
การแม็กได้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อุ้ยสัตว์จู้เก่งนะ
ว่านัมเบอร์วันเลยเหี้ยครับจุ๊บอะ
โอ้ยเกินไป
ไม่ พวกมึงจูมึงก็ยิงเขาอะแต่มึงยิงเขาเอง
เกินไป ใช่พวกมึงไม่ยิงกูใช่พวกมึงยิงกูไม่โดนกูไม่ได้จูเก่งพวกมึงยิงกูไม่โดน
พี่แกเออเกิน
<laughs> อุ้ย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 
จะตายมั้งปะเนี่ยพี่
ตายหลายรอบแล้ว ก็จะตายหลายรอบแล้ว
ใช่
โหเขาใส่กูแล้ว
จะตายแล้วเพราะทำไมไอ้ปืนห้าสิบมันถึกจังวะ
พี่ยังพี่เหี้ยอยากให้ออกนี่ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตั้งบังเกอร์ว่ะ
ไอ้เหี้ยลุงไม่ตายนี่สุดยอดเลยนะไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์กูติดบังเกอร์
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหปิดเพื่อนปิดเพื่อน
คุยขนาดตัวตัว ตัวเราดีกว่าเนี่ย
มึงใส่ห้าร้อยทุกคนเลยวะเนี่ยเฮ้ย
เข้าไปดิเข้าไปแล้วปิดเลยเข้าไป
มึงเข้ากูออก
โอ้โหบังเกอร์
มึงเข้ากูออกแค่แหละ มึงเข้ากูออกแค่แหละ
วะ
โอ้โหเกือบแตกตัวจบจัน
เยี่ยม
มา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 ดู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 อยู่
มึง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 มาปิดดิมาปิดดิเร็วมาปิดมาปิดเข้ามาเข้ามาปิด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 
อ่า
ปิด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 
ปิดปิดปิดนะ
ปิด ปิดปิดขังตัวเองดิเพื่อน
ปิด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 เออปิดเลยขังตัวเองขังตัวเองดิเพื่อน
ไอ้สัตว์มันออกกันแล้วต้องปิดขังตัวเอง
ไอ้เหี้ยปิดขังตัวเอง
เห็นปะ
เอ้ย
ไอ้ห้าสิบเนี่ยไอ้ห้าสิบเนี่ยมันถึงจังวะ อ๋อหรือว่าไม่มีปืนเล่นมาทุกคน
มืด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 บอกเลยมืด
โอ้ โอ้คลิปนี้บอกเลยว่าจุทั้งคลิปแม่เย็ด
มืดอ่ะแอบผมคือไปยิงที่ดูตรงนั้นเลยอ่ะ
เติมจันโอ้โห ต้องพามาทุกคนไม่พาผมแตกว่ะเติมจันเลยเหอะจริง โอ้โอ้
เฮ้ยจะแตกแล้ว
โอ้อย่าอย่า
โอ
กูไม่อยากเสียปัญหาทุกคน
้ พี่ไอ้สัตว์หลบหลบกูที่น้องๆพี่แกก็จูเก่งเกิน
พูดตรงนะถ้ากูไม่มีเดฟพวกมึงตายแต่พันห้ามันโกงพูดตรง
เออมันแรงจังวะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้จุกโหดแต่อันนี้กูแบบ แบบคือแบบว่ายังไงอะว่าไงดี พันห้า
มันใช่เหรอครับผมถามจริงๆฮะ
มันถึก เฮ้ยไม่ได้เปิดก๊อตมึงเราดูคลิปเลยเราดูคลิปเลย
พี่ครับ
เข้า
กูไม่ได้เปิด
เอาเอาเอา
เอาเอาไป
เอาเข้าแล้ว
พี่แกเขาตัวก๊อตปะวะ
ไปเหี้ยแตกเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันตื้อ
พี่จะตายแล้วเนี่ยพี่ไปไหนแล้ว
กูเอากูก็จะเอาเซ็ตมาสักพันหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ยิ่งกว่าลิงอีกไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวผมไม่กล้าปล่อยให้มันต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนแบบครึ่งตัวกูปั๊มยาเลยจริงๆนะครับ น้ำมือได้หมดว่ะทุกคนโอ้โหไม่ไม่ยืนบังไม่ยืนบังไม่ยืนบังยืนบัง เอ้ยมาเดินดีแล้วมาถอดใจแล้วทุกคน เอ้ยมีคนยืนค้าง โอ้
พี่แจ๊คสุดเกิน
ใช่พันห้าถึกจริง
เน้นหัวครับน้องๆ
เข้ามาเข้ามาเร็วๆ
พันห้าถึก
เน้นหัว
เข้ามา
จริงแต่ปืนแต่ปืนพันไม่ปืนปืนพันไม่ได้แรงครับ
เลยเน้นหัวเน้นหัว โอ้ยดูตั้งดิโอ้ไอ้สัตว์
พี่แกฝึกวิชามาจากเฉินหลงด้วยโคตรไวเลย
ฉันหลงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์นี้วิชา
อุ้ยวับ
มาเข้ามาเร็วเข้ามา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 
นินจานี่หว่า
วิชาเฉินหลงนั่นแหละพี่
ใช่ฉันหลง
เข้าพ่อไอ้สัตว์มันต้องปิดตัวเองดิเพื่อนเข้าใจป่ะ
ฉันหลงพ่อมึงดิ เอามาขังตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ปิดมันอ่ะคือมันขังตัวเองเว้ย
เอาไปตัวค้างตัวค้างแล้ววะโง่ นี่แตกไปดิค้างไอ้สัตว์
มืดกวดโดนทุกคนอ่ะ
อุ้ยเก็บของมาได้เอ้ยของกากเอ้ยของกาก เนี่ยมันจะแตกหลายคนทุกคนเนี่ย
จะแตก
นี่กูตั้งหนักกูฆ่าไปแค่เจ็ดตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย
กูยิงจนแม็กหมดอ่ะ
พี่แกก็ก๊อตเกิน
เออไปเลยเข้าน้องเข้าไปเลย
ยิงจนแม็กหมด เข้าไปขังขังตัวเองขังตัวเองไป
กูยิงจนแม็กหมดอ่ะ
พี่แกก็ก๊อตเกินเฮีย
เอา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 
กอดเกิดไอ้เหี้ย พูดตรงว่าผมไม่ได้เก่งนะเซ็ตแม่งโคตรถึกแต่ปืนมันเบาทุกคนก็ปืนอย่างว่าปืนพันอะเออมาดิ
โอ้เหี้ยตั้ง
นี่อยู่หลังเต็นท์อยู่หลังเต็นท์นะโหลอยู่หลังเต็นท์
กูเหนื่อยแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไปแล้วไปอะไรอ่ะ
เกินสัตว์
ยิงกูไม่เข้าไปเลยอ่ะยิงกูไม่ตายไปเลย
กูเหนื่อยไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยไปเอาแม็กไอ้สัตว์
แล้วนี่มันอยู่
ไม่เอาแบ็คเอาไม่เอาแบ็ค
แม็กหมดไอ้
ยิงดีโอ้ย
น้อง
อุ้ยแต่พันห้าจริงๆเอาพูดตรงนะครับถ้าผมไม่มีเดฟผมแตกไปแล้วพูด
หมดแล้วเนี่ย
กูรู้เลยบวก
ตรงนะ เอาแตกคนหนึ่ง
ตายสัตว์
แม็ก แม็ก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 หมด
ต้องรอแม่งแม็กหมดอ่ะเออ
ว่าของมาแจกมันคืนดีกว่าไหมทุกคนเอาของมาแจกมันคืนดีกว่าปะเดี๋ยวขอไปหนึ่งห้าร้อยมาดีกว่าปะหนึ่งห้าร้อยอ่ะเออจริง
แก แอดแอดเซิร์ฟนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยแอด
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
กูกูเยี่ยวมากูกูเยี่ยวสัก
ผมพอดีกว่าพอ
แป๊บ แป๊บ
พอดีกว่าผมว่าชมมาหนึ่งหนึ่งดีกว่าชมมาหนึ่งดีกว่า
เยี่ยปิดอะไรเนี่ย แอดเนี่ยเอากูขอยืมก่อนดิ ผมขอยืมปืนค้ำหน่อย
พี่ยูคะเล่นเป็นธรรมดาหน่อยครับไม่ไหวพี่ครับ
อ้าวผมขอยืมปืน
ธรรมดากูก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ต้องไปหนึ่งอ่ะ
เลือกปั๊มอะไรก็จริงๆอ่ะ
ไปหนึ่งดีกว่าผมไปขึ้นของมาดีกว่าว่าว่าเพราะมันตามผมมาก็ได้
อยากได้ ทำยืมยืม
ครับเล่นเป็นธรรมดาหน่อยพี่ไม่ไหวครับ
ของอีกทุกคน
ยิงไม่ตายเลยพี่
ยืมใครก็ได้
เอาเราไปหนึ่งดีกว่าไปไปหนึ่งไป
ว่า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 
ขอยืมปืนปั๊มหน่อย
ไปหนึ่งไปไปหนึ่งไปไปหนึ่งไป
พี่พี่พี่ พี่ใกล้ตายไหมครับ
ว่ามันตายว่าผมยิงมันตายเมื่อกี้มันมืดหลายรอบแล้ว
ใกล้ดิมึงไหนรอบแล้ว
ผมผมยิงผมพวกผมยิงมืดมากวะ
ปืนผมไม่ค่อยแรง
ใช่เหรอน้อง
พี่
มึงเป็นสิบรอบแล้ว
ใช่ใช่ใช่ของ
ที่น้องบอกว่าให้ขังอะขังตัวเองทั้งนั้นเลยนะนะ
โอ้ยเฮียพี่พี่ฝึกวิชามาจากเฉินหลงวะเนี่ย
โอ้โห เซ็ตมันดีน้องของมันดี
ของพี่ตัวไหนอะแบ่งแบ่งบ้างดิพี่โอ้โหพี่พี่พี่เทพเกินยิงไม่ตายอะ
ที่บอก ที่บอกว่าให้ขังให้ขังอ่ะ
อยู่เสาหลักเสากิโลไปหา
ขังคือขังขังตัวเองทั้งนั้นเลยนะ
แม่งขังเพื่อนขังผม
ไปไปหนึ่งดีกว่าไปหนึ่งดีกว่าไป ไปไปหนึ่ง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 เซ็ตเซ็ตห้าร้อยอะไป
ไปไหนนะ ผมไม่มีเซตแล้วพี่เซตหมดแล้ว
โอ้น่าสงสารโอ้สมเพชว่ะสมเพชว่ะ
หนึ่งกับผมเบ้าหนึ่งกับผมเบ้า
โอ้โห
โอ้เก
โอ้
แรงนะแรงนะแรง
ิน
ฮ่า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 
นี่หนึ่งกับผมเบ้าหนึ่งกับผมเบ้า
ก็ไปรอเซิร์ฟก็ไปรอเซิร์ฟเบอร์หนึ่งไปไป
มาดิพูดมาไว้สั่งสอนเด็กหน่อยดิ
ไปเออ มึงอะพูดหยุดพูดไม่พักเลยมึงอะไปไป
พี่ทิ้งให้ใครอะผมดูไม่ได้
เอาไม่ทันละกูทิ้งไปแล้วด้วย <laughs> คนแตกไม่ได้ของคนไม่แตกได้ของนะทุกคนป่ะขอไปหนึ่งปิดท้ายดีกว่าทุกคนอยากจะลองเชิงกันว่าถ้าผมสู้เพราะมันจริงๆกูจะไหวป่าวะทุกคนกูจะยิงแบบ ยิงแบบเหนื่อยอะคือแบบ จริงๆไม่มีเดฟกูแตกไปแล้วแต่ผมว่าไม่ได้ถ้าคนมีมาโคก็ไม่แตกหรอกจริงๆถ้าคนมาเล่นเป็นเซียนๆอะอย่างผมนี่เพิ่งมาไงแล้วแบบยังไม่ค่อยเซียนกากเอาตรงกูพูดตรงกูกากอะมีปัญหาป่ะเออไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวละครมิกุเออเนี่ย กูว่ามันดีสุดอะมิกุเนี่ยกูเห็นไอ้ไอ้หลังก็เล่นไอ้เม่นก็เล่นลาน้องลาเฟิร์นก็เล่นนะครับเห็นคนอื่นเรียกไอ้น้องไอ้ลาเฟิร์นเรียกน้องไอ้เหี้ยน่ารักว่ะกูเนี่ย ป่ะทุกคน แต่วันนี้จุกมันมากกูสักกูเปิดคลิปมากูคิดว่ากูจะแป๋วแล้วแบบ แป๊บเดียวห้าร้อยแตกดูดิไม่แปลกใจหรอกห้าร้อยแตกมันต้องเล่นอย่างนี้ว่ะทุกคนจริงๆนะครับ เอายังอะเอายังอะ จริงๆแต่ถ้าไม่มีวิ่งชมจันทร์กูแตกไปแล้วนะครับ
ผมจะไหวกับพี่ไหมเนี่ยพี่
มาดิ มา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 ต้องไม่ลองไม่รู้อะ
โอ้โห
โหโหอะไรมึงอะ
พี่เทพนะผมไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งขอเจอนะก่อน
โอ้โหเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอยเก่งเอาไปสักห้าสิบป่ะหลังไมค์
พี่ตัวละครทำไมตอนแรกพี่ไม่เล่นตัวนี้ตัวนี้มันดีนะพี่
เพิ่งเพิ่งพี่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 เพิ่งเสกมาเมื่อกี้น่ะ
เติมมันนะ เอาเหรอ
กูปากตอแหลไปจริงกูโง่ไม่รู้เอายังยัง
พร้อมยังพี่ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จริงผมไม่รู้ว่ามีตัวละครนี้ด้วยผมลืมผมเพิ่งคิดได้เห็นพวกมาเล่นกันแล้วก็คิดถึง stream เมื่อวาน
โอ้พี่คมเกินอ่ะพี่ไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ย
เกินโอ้โหมันปากแซบมันประชดกูไอ้อะ โอ้โหตำคือขังตัวเองด้วยเอาเอาเอาเยอะ
ผมไม่ไหวเลย
เหี้ยทำไมติดทั้งอันเลยบังเกอร์หูใหญ่ เจ็บเจ็บเจ็บกูเลยเจ็บเจ็บแม่ มาหนึ่งหนึ่งมาไม่แข่งของใจไปเอาเอา
โอ้ถึกเกิน
อ้ออ้อ มันต้องหนึ่งหนึ่งบังเกอร์ทุกคนผมว่านะแต่ถ้าเป็นบังเกอร์ผมอาจจะแตกเหมือนกันแหละนะครับ มันก็กลัวแตกยากว่ะแม่งลกด้วยบังเกอร์ ใส่แม็กมานานมาเดี๋ยวคนว่า อู้อู้ อู้ มืดนี่กูรู้สึกว่ากูมืดบ่อยมากเลย มาเราฝึกแบบไม่ใช่บังเกอร์ดูทุกคน เชี่ยมึงคมอย่างวะเฮ้ย ไม่โดนเลยกู เอ้าก็สูบไปใส่ให้เด็ดแค่มาตึงวะทุกคนตึงว่ะ ไอ้ผมลองแบบว่าเล่นแบบไม่ใช่บังเกอร์ดูทุกคนมามาดิ นี่ไม่โดนหัวเลยทุกคนเฮ้ย
โอ้อันนี้จะตายไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้หรอกว่ากูมืดกี่รอบแล้วไอ้เหี้ยพูดเลย แต่ต้องยืนวัดทุกคนผมต้องยืนวัดว่ะวัดเสมียนอะ
แม็กหมดเหรอพี่ซื้อแม็กก่อนได้ปะ
ไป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  เฮ้ยเล่น
ใกล้ตายมั้ยพี่
เล่นหลายรอบเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ต้องโนบังเกอร์ดีกว่าป่ะ
โนบังเกอร์เหรอ
เออมา เฮียว่าจบว่าจบ
โนบังเกอร์ใช่ปะ
เออโนบังเกอร์ ว่าผมจบเร็วทุกคนว่า <laughs> โนบังเกอร์เลยกูจบเร็วไอ้เฮ้ยแต่มันจะชัดคือไงอ่ะ
มาพอยังพี่
เออมา
เริ่มนะ
ถ้าไม่โดนบังเกอร์มันไม่จบไปคนจบยาก
โอ้จุ๊บ จุ๊บอย่างนี้จุ๊บอย่างนี้โอ้จุ๊บอย่างนี้ โอ้จะตายจะตายจะตายโอ้จุ๊บอย่างนี้
มึงเชี่ยมึงมึงประชดกูว่ามึงมันพวกมึงก็แตกแต่มึงไม่แตกไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้พลาดเลยเมื่อกี้ผมคนได้เปรียบแต่ยาผมผมปั๊มยาไม่ติด ผมปั๊มยาแล้วผมปั๊มไม่ติดเย็ดแม่โอ้กาชนะกูยังมีน้อยอยู่ ไม่โดนสักเพชรเลยอ่ะ ปั๊มยาไปละ โอ้แตกโอ้แม่งก็ไม่ไหวจริงมันก็ปล่อยตาติดไปแพ้คือแพ้ทุกคนผมอะแต่ก็ รู้สึกว่าผมเล่นมามีช็อตใกล้ชนะอยู่ช็อตเดียวช็อตเมื่อกี้ที่ผมยิงมันมืดแล้วแบบว่าจูเข้าไปหามันแล้วก็ยิงมันอีกรอบหนึ่งอะคือยามไม่รีละแต่ผมไม่ยอมปั๊มยาทุกคนปั๊มไม่ติดไงเออแล้วไปกดใส่แบ็คต่อโอเคก็ แพ้ก็คือแพ้แต่ก็พันห้ากูได้จุกสะใจแล้วแต่ว่าถ้าผมว่าสู้ไม่ไหวอยู่ดีว่าห้าคนจริงๆใครจะไหววะนะครับเออก็โอเคชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับทุกคน UltimateZ ลิงก์กลุ่มใต้คลิปตามมาแจกโปรห้าร้อยนะครับบอกเลยว่าคนมา stream เยอะเมื่อวานคือเมื่อวานมาสามคนนะแล้ววันนี้ผมมานะครับวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ต่อไปก็ไม่รู้ใครจะมานะครับก็บอกเลยว่ามันนะฮะมันแต่บอกเลยว่าถ้าพันห้านี่แม่งสุดจริงอะแต่โซโล่ก็มันก็แตกว่าโซโล่ไม่ไหวหรอกจริงๆอันนี้ผมมี def ไงอย่างที่ผมบอกผมมี def นะครับถ้าไม่มี def นี่กูว่าตายนะครับจริงๆนี่ยังไม่นับที่น้ำวิ่งจะหมดนะเมื่อกี้นะฮะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้คงขอจากไปวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบอย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ